สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟไทลื้อ กาแฟบ้านไทลื้อนะครับ มีกาแฟอร่อยอร่อยที่นี่นะครับ กาแฟบ้านไทลื้อ กาแฟบ้านไทลื้อครับ นี่ครับ ผ้าไทลื้อลายโบราณ อยู่นี่นะครับ เราไปดูบ้านไทลื้อกันครับ กาแฟบ้านไทลื้อ เนี่ยครับ ผ้าไทลื้อนะครับ แสนสวย เนี่ยครับ ลายผ้าไทลื้อ จะอยู่นี่นะ ลายปัก เราจะมาเป็นโบราณจริงๆ ทางนี้ก็จะเป็นผ้าครับ มีที่นั่งพักผ่อน สบายสบาย สลับกลับมาดูลายผ้านะครับ นี่ครับ ไม้แกะสลักนะครับ อย่างสวย นี่ครับของโบราณ ยังมีอยู่ด้านบนนี้นะครับ ของโบราณ เรามาดูทางนี้นะครับ นี่ฮะสถานที่พักผ่อนหย่อนใจกาแฟไทยลื้อนะครับ ทิวทัศน์ภูเขา สวยงามครับ นู่นนะเราลงมาจากนู่นนะครับ นู่นนะฮะนู่นนะครับภูเขานู่นนะครับ เราลงมา เพิ่มเติม
ผักบุ้งให้นกไหมคะ20 บาทจ้ะ
อันนี้คือผักบุ้งให้นกนะครับ
กระจอกเทศค่ะ
ให้นกกระจอกเทศนะครับ ตรงนี้มาซื้อได้ มีทั้งกล้วย มีทั้งผักบุ้ง กล้วยก็ให้ได้นะครับ ตรงนี้มาอุดหนุนนะครับ ผักบุ้งให้นกกระจอกเทศ นี่ครับของโบราณอยู่ที่นี่ ของบ้านไทยลื้อจริง ๆ นี่ครับที่ทอผ้า ฟืมทอผ้านะครับ เนี่ย ทอผ้าของไทยลื้อ อากาศเย็นสบายครับ น่าพักผ่อนจริง ๆ นะครับวิวทุ่งนา สวยงามมากครับ ทุ่งนาภูเขา อยากให้ท่านได้มากันนะครับ อยากให้ท่านได้มา เห็นบรรยากาศ อากาศเย็นสบาย เนี่ยของไทยลื้อ ตอนนี้จัดไว้สวยงามนะ มีที่เดิน มีวิวภูเขาให้ชมกันนะครับ อากาศดีมาก มีดอกไม้ มีต้นไม้ มีน้ำไหลเล็กๆ วิวภูเขาแสนสวย มีผ้าไทยลายไทลื้อให้ได้ชม ได้สัมผัสกัน วิวภูเขาสวยๆ ร้านกาแฟไทลื้อครับ อยู่ที่อำเภอปัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเดชด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่านครับ อำเภอปัว ที่ร้านกาแฟไทลื้อครับ สวัสดีครับ